ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีมะเมีย การงาน ชื่อเสียง เกียรติยศ จะมาจากผลงานของคุณ ทั้งคนทำงานและทำธุรกิจ ชื่อเสียงกำลังหลั่งไหลมาหา และออกสู่ต่างประเทศอีกด้วย การเงิน คุณจะได้เงินจากเทวดา โชคฟลุกฟลุกก็จะมีเข้ามาให้ยิ้มได้ ช่วงนี้คุณสามารถเสี่ยงดวง ซื้อลอตเตอรี่ได้ อาจมีโชคใหญ่มาเยือน ความรัก คนมีคู่ มีคนเชียร์รอบตัว คู่ที่คบกันมานาน ความรักสุขงอม แต่งงานกันได้เลย คู่สามีภรรยา เดือนนี้มีเกณฑ์ได้ลูกสูงมาก ส่วนคนโสดมีคนที่รสนิยมเดียวกับคุณจะเข้ามาจีบ แถมยังถูกใจทั้งคุณและคนในครอบครัวอีกด้วย สุขภาพ ชาวมะเมียสุขภาพดี ไม่มีปัญหาต้องกังวลในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้ ให้สักการะไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ออฟฟิศ ทำบุญบ้าน คนเกิดปีมะแม การงาน ในงานเดิมๆ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ อย่าเพิ่งถอดใจกับปัญหาที่เจอ แล้วคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคทุกอย่างได้ การเงิน เดือนนี้จะมีคนใกล้ตัว เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินแก่คุณ หากต้องการความช่วยเหลือ ให้ปรึกษาคนใกล้ตัวก่อน จะได้รับการตอบรับที่ดีกว่า ความรัก คนมีคู่ที่ร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัว สถานะจะมั่นคงแข็งแรงอย่างดีจากนี้และต่อไป ส่วนคนโสด จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาสนใจ ถึงขั้นหลงคุณแบบหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียว สุขภาพ ชาวมะแมสุขภาพดี ไม่มีปัญหาใดให้ต้องกังวล เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้ ให้ถวาย หรือบริจาคอุปกรณ์ล้างห้องน้ำให้วัด หรือโรงเรียน โรงพยาบาล คนเกิดปีวอก การงาน เดือนนี้ ชาววอกควรงดขยายงาน หรือทำธุรกิจใหม่ ให้โฟกัสในงานเดิมที่ทำอยู่ให้ดีซะก่อนจะดีกว่า การเงิน เดือนนี้อาจยังหมุนเงินไม่ทันมากนัก ให้อดทนไว้สักหน่อย ประหยัดให้มากขึ้น ใช้จ่ายให้น้อยลง คุณก็จะผ่านช่วงติดขัดนี้ไปได้อย่างแน่นอน ความรัก คนมีคู่ควรหากิจกรรมทำร่วมกัน ให้ความรักกลับมาสดใสสดชื่นอีกครั้ง ส่วนคนโสด คุณยังไม่มีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ถูกใจในระยะนี้ สุขภาพ ชาววอกเดือนนี้ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต งดท่องราตรี ใช้ชีวิตอย่างใส่ใจในสุขภาพให้มากขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ ให้ปฏิบัติธรรม บวชเรียน เรียนโหราศาสตร์ คนเกิดปีระกา การงาน เดือนนี้ฟ้ายังปิดโอกาสการทำงานใหม่ๆของคุณ ให้ทุ่มเทกับงานปัจจุบันไปก่อน และช่วงนี้ควรงดการร่วมหุ้นกับคนอื่นไว้ก่อนจะดีกว่า การเงิน รายจ่ายของคุณยังมีมากกว่ารายรับ เป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะทั่วไป เดือนนี้คุณควรสำรองเงินสดไว้ และงดให้คนยืมเงินอย่างเด็ดขาด ความรัก คนมีคู่ พ่อแง่แม่งอนเป็นปกติของคู่รัก แต่ก็อย่างอนกันนานไป ให้รีบปรับความเข้าใจกันโดยเร็ว ส่วนคนโสด คุณจะยังไม่มีเกณฑ์สละโสดในช่วงนี้ สุขภาพ ชาวระกาที่ป่วยอยู่ ยังคงต้องรักษาต่อไป อาการจะยังทรงๆ ส่วนคนที่สุขภาพปกติ ก็ให้ดูแลร่างกายให้ดี เพราะมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยง่ายในระยะนี้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ให้สักการะขอพรพระพุทธชินราช พระพุทธโสธร หรือพระโบราณเก่าแก่ คนเกิดปีจอ การงาน ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร คนก็เชื่อมั่น เชื่อถือ หากนำเสนอโปรเจกต์ใด ก็จะได้รับการยอมรับ ผ่านทุกโปรเจกต์ และได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำทุกงาน การเงิน คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากงาน หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ ให้เตรียมความพร้อมให้ดี ความรัก คนมีคู่ รักกันมั่นคง รักครั้งนี้ จะนำพาชีวิตคุณทั้งคู่ให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนคนโสด มีเกณฑ์จะได้สละโสดกับคนโดนใจ ตรงสเปคคุณ ทั้งนิสัยและหน้าตา สุขภาพ ชาวจอสุขภาพดี ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีจอในเดือนนี้ ให้บริจาคหรือถวายรองเท้า พรมเช็ดเท้า อุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำ ให้แก่วัด โรงเรียน หรือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน คนเกิดปีกุน การงาน เดือนนี้ทำการทำงานใดก็เห็นรายได้ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ น้ำขึ้นให้รีบตัก จะประสบความสำเร็จ ทั้งคนทำงานประจำ และคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว การเงิน เดือนนี้เงินไหลเวียนคล่องมือดี คุณจะจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายตัวกว่าเดิม แต่ก็ไม่ควรประมาทฟุ่มเฟือย ควรมีสติในการใช้เงินด้วย ความรัก คนมีคู่ ความรักหวานชื่น คู่ใดที่รอคอยเทวดาน้อยมาเกิด ก็มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จสูงมาก ส่วนคนโสด คนรอบตัวจะเชียร์ให้คุณสละโสดกับคนดีๆ พ่อสื่อแม่ชักกำลังทำงานหนักในช่วงนี้ สุขภาพ ชาวกุนสุขภาพดี ไม่มีปัญหาใหญ่ต้องกังวลใจ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ ให้ปรับโหงวเฮ้ง ทำตัวเองให้มีอารมณ์บวกอยู่เสมอ